ครับ สวัสดีครับ ชัยสิน Trading and Engineering นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่คุณหมอบุญวนาสินนะครับ ที่ปากช่องนะครับ มาทำโซลาร์ปั๊ม2สถานีนะ สถานีแรกเนี่ยอยู่ข้างล่าง เมื่อเช้าเรา test ตอน 7:30เนี่ยผ่านไปแล้ว สถานีที่2นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างบนนี่นะครับ ที่นี่เนี่ยพื้นที่หลายร้อยไร่มากนะครับ สถานีที่2เนี่ยเป็น submerse นะครับ ของเดิมใช้2แรงม้าอยู่นะครับ ด้วยไฟฟ้า ทีนี้คุณหมอบอกว่าอยากใช้โซลาร์ปั๊มนะครับ ก็เลยให้เรามาติดตั้งให้นะครับตัวโครงสร้างสำเร็จรูปนะครับ แผ่นเป็นแผ่นโอเชียน410 วัตต์ 8 แผ่นนะครับ ใช้โซลาร์อินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทำไมมันมี3ตู้นะครับ ตู้ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นกล่อง control เดิมของเขาที่ใช้ไฟนะครับ ตัวกลางเนี่ยเป็นกล่องสลับแหล่งจ่ายนะครับ ในกรณีที่อินเวอร์เตอร์ปั๊มเสียเนี่ยก็ใช้ไฟฟ้าได้นะครับ ส่วนตัวขวามือเนี่ยเป็นโซลาร์ปั๊มนะครับกล่องแรกก็จะเป็นของเดิมเขานะครับ ระบบ control ของเดิมเขานะครับ ก็มี magnetic มี cap run นะครับ ตัวเดิม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคัทเอาท์สามทางนะครับ เราใช้โซล่าเราก็สลับขึ้นบนในกรณีที่กล่อง control หรือโซล่าปั๊มอินเวอร์เตอร์เสียเนี่ยเราก็สลับลงล่างนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นโซลาร์ปั๊ม2แรงม้านะครับ จริงๆเป็นไฮบริดนะฮะใช้ได้ทั้ง AC และ DC นะครับ ตอนนี้เราใช้โซล่าอย่างเดียวนะเบรกเกอร์ DC เราไม่ได้เอาขึ้นนะครับแดดขนาดนี้เขาก็เดินอยู่ที่50 เฮิร์ตซ์เลยนะครับเดินอยู่ที่50 เฮิร์ตซ์เลยสูบจากแท้งนี่ไปไหน นี่เลยครับ สูบจากบ่อนี้ไปขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็จากแท้งเนี่ยก็ปล่อย gravity flow นะครับ ไหลลงไปนู่นนะฮะ เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ กับหัวน้ำหยดนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะติดระบบโซล่าทุกระบบนะฮะติดต่อเลยนะครับ ชัยสิน Trading and Engineering นะครับ เบอร์ผมนะครับอาชาย 099 353 6945 นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ